สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับสายด่วนหวยลาวนะครับอ่ะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับพิมพ์ใต้คลิปนี้พิมพ์คำว่าถูกหวยลาวนะครับอ่ะใครพิมพ์ก็ว่าถูกหวยลาววันนี้ก็ขอให้นะครับถูกเหมือนที่พิมพ์มาแล้วกันนะครับอวยพรตัวเองกันเข้ามาเด้อนะครับเนาะอ่ะมาดูในแต่ละสูตรนะฮะโดยรวมเลยนะฮะในสรุปนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นในสูตรสองหกนะครับในงวดที่แล้วนะก็เข้านะครับในสูตรหกชุดสูตรหกชุดไม่เข้าสูตรเนี้ยก็ถือว่าตั้งแต่ลงงวดแรกเนี่ยนะครับในหลักหน่วยเนี่ยนะครับเนี่ยสามตัวมาหนึ่งตัวนี่ก็ก็เข้าบ่อยนะครับสองตัวก็เข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะตัวเจาะเนี่ยนะครับแต่ก็มาพลาดไปในที่ในสองงวดติดนะครับเนาะอืมเหมือนในครั้งก่อนเนี่ยหลุดไปสองงวดติดนะก็ก็มาเข้านะครับอ่ะรอบนี้แหละนะครับในงวดนี้นะครับสูตรนี้หกชุดแล้วก็จะไม่ว่าจะเป็นในสูตรสองห้าเนาะอืมนะครับอ่าแล้วก็ในสูตรสามตัว สูตรนี้ด้วยเนาะ สูตรนี้นี่ในตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยก็ถือว่ามาเลขเด่นดีอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อแล้วกันนะครับอ่ะก็มาดูในโดยรวมเลยนะครับอ่ะล่าสุดก็วันนี้หวยออกวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์วันศุกร์ที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับอ่า ศุกร์ทั้งสามสูตรนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับชอบซื้อไว้ติดไว้ท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะฮะสูตรที่หนึ่งก็ถือว่าวันศุกร์สูตรเนี้ยเข้ามาแล้วนี่สามศุกร์ ติดติดต่อต่อกันนะครับแล้วก็ล่าสุด นะครับศุกร์ที่หนึ่ง ในงวดนี้นะฮะก็จะเป็นที่ในศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็จะเป็นในที่หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ นะครับอ่ะจะเข้าเป็นศุกร์ที่สามศุกร์ติดติดหรือเปล่านะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในศุกร์ที่สองนะ อ่าในสูตรที่สองนะครับหวยวันศุกร์นะครับ ก็ถ้ามันเยอะไปเนี่ยก็เอาตัวที่ชอบนะครับเนาะอืมก็เดี๋ยวผมมาตัดให้อีกนะครับ ตัดในตัวที่ชอบนะครับอ่าศุกร์สอง ก็จะมีที่หนึ่งหกสาม หกสี่หกห้าหกหกเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสาม แปดสี่แปดห้า แปดหก นะครับ อ่ะในวันศุกร์ทั้งศุกร์ที่หนึ่งศุกร์ที่สอง ยังไม่หมดนะครับในวันศุกร์มีศุกร์ที่สามนะครับสูตรที่สามในวันศุกร์ก็ถือว่าในงวดที่แล้วมันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่ใกล้เคียงนะฮะเก้าห้าออกมาเก้าหกหกเก้า นะครับเนาะอ่ะในศุกร์นะครับ ศุกร์ที่สามในสูตรศุกร์ที่สาม ก็จะมีนะครับในที่ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้านะครับแล้วก็จะเป็นที่ในเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าเก้านะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในหวยวันศุกร์ทั้งสามสูตรเลยนะครับเท่าที่ดูแล้วก็ชนกันในนะครับสูตรที่สองกับที่สามนะฮะอ่าแปดหกหกแปดนะครับอืมนะ มีแค่คู่เดียวนะที่ชนกัน แต่ในงวดที่แล้วผมชอบแปดหกนะเสียดายมันไปออกข้างหน้านะครับไม่ได้จับคู่กันไม่ได้นะครับ อ่ามาดูในสูตรสองหก นะครับ สูตรสองหกจะชนกันกับในสูตรไหนไหมนะฮะ ก็จะเป็นในที่ในหก หกศูนย์หกเก้าหกแปด หกเจ็ดนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ศูนย์ สี่เก้าสี่แปด สี่เจ็ดอ่าก็แสดงว่าทั้งสามสูตรเลยเนี่ยนะครับชนกันในที่ในหกแปด หกแปดหกแปด นะแต่ชนกันไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตร สูตร สองห้านะครับ นี่ในงวดนี้ก็ นะครับก็ได้ชุดสี่ชุดเท่านั้นนะครับสูตรสองห้า อ่ะหลายสูตรนะฮะเอาสูตรไหนเดี๋ยวมาคัดให้อีกทีนึงนะครับเนาะอ่าถ้าคัดไม่ถูกใจก็นำไปจับกันเองเลยเด้อนะครับเนาะ หกชุดนะฮะสูตรหกชุด สูตรนี้นี่ก็นั่นแหละ ให้ติดหนึ่ง สอง สามไว้แล้วกันนะครับเด่นสามตัวนี่มาบ่อย นะครับหรือตัวเจาะจะเข้านะฮะในสูตรนี้ก็จะเป็นที่ในสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สองนะฮะแล้วก็สี่ สาม อ่ะโอเคนะฮะสูตรทั้งหมดนี้นะครับเนาะก็ถ้าสูตรนี้มันเข้าเนี่ยนะครับ ในหลักหน่วยเนี่ย ก็อ่ะติดหนึ่ง สอง สามนะครับสูตรไหนมีหนึ่ง สอง สาม นะครับก็จะเป็นในสูตรหวยวันศุกร์นะหวยวันศุกร์ชุดในเดือนหนึ่ง นี่นะครับถ้าหนึ่งชนกัน ถ้าหนึ่งจะมานะครับเนาะอืมถ้าหนึ่งจะมาเท่าที่ดูแล้วนะครับก็อ่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วกันนะครับนี่ นี่ชนกันไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็หกแปดเนาะหกแปดชนกันนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีกนะที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นนะครับ ในที่ในอ่าในสูตรนี้นะครับ นี่แหละ สามคู่นะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ สาม หก แปด หกนะครับอ่ะสี่คู่อ่ะสี่ศูนย์ด้วยนะครับ นะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม หก แปด หกนะครับสี่คู่นี้นะฮะก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับหรือไม่ชอบที่ผมจับให้อ่ะเอาในสูตรนำไปจับนำไปพิจารณากันได้นะครับเนาะอ่ะนี่เลยแคปหน้าจอกันไปนะครับ ก็เกือบลืมสูตรสามตัวนะครับเอออ่ะในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่มันก็ถือว่ามันก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะในสูตรนี้นะครับ สี่ สาม ห้า อ่ะแปด อืมเนี่ยในตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยนะครับ มาดูว่าในตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยมันให้เลขไหนมานะครับนะก็ขอให้เข้าอีกทั้งอาทิตย์แล้วกันนะครับเนาะเอออ่ะนะครับสูตรสามตัวสูตรนี้นะครับขอให้เข้าสามตัวแล้วกันนะครับก็สูตรนี้ก็คือเอาผลในงวดที่แล้วเป็นหก หก หก แปด สี่นะครับสาม ห้าเนาะ ก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ก็นะครับไม่เข้าใจสูตรหรอกนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนาะ บางสูตรเนี่ยผมใช้เวลาเกือบทั้งวันนะครับตัดมาให้ดูไม่กี่นาทีเองนะก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอาหารในหลักร้อยก็นำไปที่ในหลักพัน คูณหกหลักสิบคูณสอง นะครับแปด หก แปด แปด หกเป็นสี่สิบแปดนะครับแล้วสาม สาม สองเป็นหกนะฮะหกบวกกันกับแปดเป็นสิบสี่ได้สี่ในหลักร้อยอ่ะเนี่ยอย่างวันนี้เน้นสี่หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ในหลักสิบเนี่ยเราจะนำในหลักพันหลัก ร้อยหลักหน่วย นะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สี่ แปดเป็นสามสิบสองนะฮะห้า เก้าเป็นสี่สิบห้าจับบวกกันก็จะได้เก้า เพิ่มแต้ม ส่วนในหลักหน่วยนะฮะนำหลักแสนหลักหน่วย เนาะหก สามนะครับหก สามเป็นสิบแปด ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับจับบวกกันเป็นสาม อ่ะก็จะได้แล้วนะครับสี่ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เก้า ศูนย์ แล้วก็สามนี่ครับ อ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเนาะหรือจะเน้นๆเอาเด่นในหลักร้อยเนี่ยเนาะเน้นเด่นสี่นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในสูตรสามตัวนะครับ สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ สามเนี่ยสองชุดลองติดไว้นะครับมันพอยามเด็กออกมามันออกไว้อีหลีนี่โอ้ยเสียดายนี้นะครับเนาะ อ่ะโอเคนะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ